สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ และวันนี้เรามาอยู่กันใน map เอ่อ Attack on Titan โอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า จุ๊บไปกัน เฮ้ยโหนใจไม่ค่อยเก่งอ่ะ เงี้ยวเงี้ยว เงี้ยวเสร็จเรียบร้อย แล้วเราจะกลับฐานไปเติมแก๊สไอ้พวกนี้ก็คืออันนี้คือ energy ดาบอันนี้คือ energy แก๊สนะครับท่านผู้ชมแก๊สก็คืออันนี้ครับเนี่ยไอ้โหนใหญ่เนี่ยเงี้ยวเงี้ยว ติด เฮ้ยเราเปิดโหมดเสียงใหม่กันเลยดีกว่าเงี้ยว เฮ้ยไททันมาพอดีเลยเดี๋ยวผมจะโชว์ skill การฆ่าไททันสุดโกงให้ดูนะครับ โอเค ไม่โกงหรอกไม่โกงอะไรทั้งนั้นมันไม่โกง
ตาย
บ๊ายบายเจ้าไททัน ตายแล้ว
เฮ้ยมันไม่
เฮ้ยมันไม่ตายหรอ
เอามาเดี๋ยวช่วย
เฮ้ยไม่ตายคุณผู้ชม
เฮ้ยเอามาเดี๋ยวช่วย
เฮ้ยมันไม่ตายแล้วเนี่ย
ดีดี
โอ้ ตายมันตายสุดยอด ฆ่าไททันได้ ฆ่าไททันได้สักทีเมื่อกี้ จริงๆนายก็ฆ่าได้ตั้งหลายครั้งแล้วนะเออเข้าใจเข้าใจ เออหมุนใหญ่ หมุนสลิงโอ้โหสุดยอดไปเลยนะเนี่ยยูฮูอาจจะ เดี๋ยว
มาเดี๋ยวช่วย
ยูฮู ลงไม่เป็นอ่ะ ชี้ เอาไปยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเลยพอดี
โอเคเดี๋ยวผมจะให้ mdmeedee เล่นนะเดี๋ยวผมจะเป็นคนพากย์เอง
เดี๋ยว
โอเคโอ้ยเดี๋ยวผมอาจจะโกงไปหน่อยนิดนึงอันนี้ mdmeedee เล่นนะคำเตือนไม่ใช่ผมนะผมไม่ได้เก่งขนาดนั้น โอเคไปกันยาว ยาว ยาว โอ้โห โอ้โห น่าสุดยอดไปเลยนะเนี่ย
อย่างนี้ เออเดี๋ยว แกจะหมดไปเติมมัน
แก๊สยังไม่หมด
มันไม่
แก๊สแก๊สกำลังจะหมดไปเติมไปเติมเอาด่วนว้ายว้าย
เดี๋ยวเพิ่งเติม
ว้ายว้ายไปทำตัวนั้นตัวสุดท้ายแล้วโอ้โหเก่งสุดๆไปเลยไอ้นี่น่าจะตายเลยดูจากสภาพว้ายน่ากลัวจังเลย
โอ้ยยังไม่ตายโอ้ย
ว้าย ว้ายช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โห
โอ้ย โอ้
โอ้สูงมากสูงมากโอ้โหสูงสูงตกลงมานี่กระเด็นไปนอกโลกเลยไปนอกบินเลยเออไม่ไม่อยากอ่ะโอ้โห
โอ้ย
ตกลงมาที่เดิมด้วยนั่นที่เดิมที่เดิม ฉันว่าเราไปเติมแก๊สเถอะเราไปเติมแก๊สเถอะมันมัน เราไปเติมแก๊สเถอะจะมีมีดี โย่ว้าวว้าวว้าวหมุน ฉันว่าเราควร เราควรไปเถอะมันมันใกล้หมดแล้วและและฐานเราก็ไม่ได้อยู่ใกล้ๆมากด้วยไปเลย เอเดียเดียมาเอา <laughs> ขับม้าไปนี่แหละม้าเร็วขี่ม้า ว้าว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 ม้ามันเป็นอย่างนี้ตลอดท่านผู้ชมม้าเป็นอะไรไม่รู้นะท่านผู้ชมเป็นตลอดแบบเนี้ย เป็นตลอดท่านผู้ชมไม่เคยมีอะไรเลยเฮ้ยเฮ้ยวันนี้ไททันว้ายเอ็มนี่มีนี่นายจะไปหลอกไททันกันทำไมเฮ้ยจริงจริงสิเรามี missile อยู่ตุ้ม มี missile ครับผมก็ว้ากระเด็นนี่นิ่งดิไม่เป็นไรไม่เป็นไรรีบต่อไปกันต่ออย่า แล้ววันนี้พวกไททันทั้งสองคนสวัสดีครับ โอ้โหโอ้โหเป็นอะไรเนี่ยเพื่อนเพื่อนในหลอกล่อเหมือนยุงเลยอ่ะ เป็นยังไงไหม บ๊ายบาย <laughs> ตายไปตัวหนึ่งเลยเอาอีกตัวหนึ่งละว้ายรีบหนีไอ้ไอ้ไททันหัวร้อนมันมาแล้วว้าย แต่เราไม่มีแก๊สแล้วนะแก๊สเราหมดแล้ว ได้แล้ว ว้าวจริงด้วยตุ้ม ตุ้ม เฮ้ยรีบไปรีบไปรีบไปย่าเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันไปเองก็ได้ว้ายบังคับม้าไม่เป็น เอ็ม ดี พี ดี เนี่ยบังคับม้าเป็นใช่ปะโอเคขับไปเลย
สลับดาบ
สลับสลับเออลงมาแล้วโอเค ตอนนี้ดู energy ครับท่านผู้ชมดูดู เจ้า mdmeedee โอเคกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วท่านผู้ชมโอ้โหตัวแรกนี่ผมไม่ถนัดเลยนะพอ mdmeedee มาเล่นนี่สุดยอด โอเค mdmeedee เดี๋ยวเราจะตัดตัดจบคลิปสักพักนะ mdmeedee เข้าใจ เงี้ยวเจ๊เจ๊ โอ้โหไฮแชทตัวตัว headshot เลยเงี้ย นี่ <laughs> ฉันนี่มัน ฉันแน่นี่มันเท่จริงๆ mdmeedee สุดยอด เนี่ย เออ นายนี่ฆ่าได้หลาย double kill เลยนะ นายเล่นในคอมนะเนี่ยสุดยอดไปเลย เฮ้ mdmeedee เงี้ยวเจ๊เฮ้ยทำไมมันไม่โดนปัตตา เอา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 มันแค่เจ็บเท้ามันแค่คันคันเท้า mdmeedee ว้าย
วันตื้อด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 ื้อ
ว้ายนี่แน่ฟันหน้า ใช้ missile เลยใช้ missile ว้ายว้ายใกล้ตายใกล้ตายเฮ้ยโอ้ยชั่วสำหรับคลิปนี้ก็มีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ bye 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 ท่านผู้ชม